งามเด้อบาดนี้
คืออย่างลวดลายนักเลงเนาะเพิ่นสิให้เด้ฮะ เว้ยให้อีกแล้วเว้ย
โตแม่นบ่แม่นบ่น้องเจ้านี่ฮะ แม่นบ่น้องเจ้า ฮะ
ให้เพียง
สิมากอดเอื้อแหล่บ่
เอาก่อนให้หน่อย
เอาคือมากอดไอ้น้อยบัดนี้ ฮะ
ตายว่ะ
กอดไอ้แหล่ได้กอดไอ้แหล่ได้ไหม
เป็นอะไร บ่
ไม่เถิดเลย
ฮะ
ไอ้เถิดไปอันขวดมัน
ไอ้เถิดไปกอดมัน
รับจ้างมื้อละแสน จะกินฮอดไอ้เถิดบ่
เอาลงเอาเป็นนายเดินแบบ
คิด ไอ้เถิดแล้วไปกอดมันมือละแสนให้เด้น้องเจ้าฮะ
ก่อนนะแม่ได้น้องอาเบยนี่จือบ่ไอ้แหละเราไปหับอาเบยแล้วก็มาเลยบ่ได้ซื้ออิหยังมา
กอดแน่อันอาเบยฮะ
อ่ะกินนม
หมดเท่านี้
เบิดเท่านี้แล้วโหไม่
ซื้ออีก
โอ้ย
ที่จะให้ซื้ออีก
นี่ก็หลายแล้วนี่ฮะกินบ่เบิดแล้วเจ้านะ
ฮะ โดนไหนดิเด้เจ้าจื้อบ่อาเบย
จื้อบ่น้องเจ้านี่ฮะ
เลยจักเดือนเขาเสียเอาไปผัง
จักเดือนเราจะมาเนี่ย
ประมาณเดือนปลายเลย
เดือนไปสี่หามื้อเลยบ่จ้ะ
โอ้ย 2 ปี
โอ้ย
ฮะ
พี่บ้า
อายุ2 ปีอยู่แล้ว
เราจะถือกับอันนั้นคือทากระแป้งงามแท้
ฮะ
โอ้คือเห็ด
หาได้น้องไผ่เจ้า
อันนั้น
เด้
น้อง
อะไร
เมียอาเบย
อะไร อะไร
หืม แม่นย่างแล้วเมื่อแล้วเด้
แล้ว
แนวหน้าก็แหละผัดหัว แนวใด
เว้าสู่เว้าโลดเว้านั้นใด
อันนั้นเลย และอาเบยนี่ไปอยู่น้ำไผ่เลยอีกอาเบยนี่
อ้าวเราสิมาอยู่นำเจ้า
สิมาอยู่น้ำเฮา
เจ้า
เว้ย
สิให้อยู่บ่
สิให้อยู่บ่ ฮะ
ซื้อน้ำให้เฮานี่เด้อ
น้ำกินนะ
น้ำนี่แหละ
ถามในแม่น้องฮะ
ถามนะแม่น้องอุตส่าห์มาหาถามอาเบย
ถามน้องถามน้องจะได้เพิ่นอ้ายเมื่อปะ
ถามแม่เบย
ถามน้องไว้
ทำนะได้ชิทำนะบ่บ่ลีจักเดือนเขาเอาเฮามาฝากนี่
6 เดือน
ว้ายหน่อย3 เดือนนะ เอาเดือนนำบ่อยู่
เจ้างามได้เดี๋ยวนี้นะเจ้าคือขาวแท้
เอองามเลย นุ่มก็มีแล้วเดี๋ยวนี้ฮะแต่เก่านุ่มบ่มีแต่เก่าฮะ
ซื้อ ซื้อเครื่องแต่งหน้ามาให้เฮาแน่
อันจะบ่จะเอาสติ๊กในชายทานี่
เอาสติ๊กอยู่ในห้องนั่นแหละ
งามบัดนี้
<laughs>
เต็มจะคุยอยู่ ดีใจบ่เห็น
เลยแม่ไปตะแคกเลย
ไปแต่หึงแล้ว
เราจะไปไทยแล้วได้
ใช่ไหมนะ
เจ้าคิดจะคิดฮอดแล้วบ่
บ่
อะไรบ่
ชิคกี้นอนเนี่ย มามันพอเฮา
อ้าวหาได้น้องไผ่เจ้าเมียอาเบยได้นะ
อันน้องไผ่เจ้าอะนะ
เฮาคิดว่าปากกระเซานะ
บักกะสาว
สู้นั่นแหละพี่บ้าเลยพาบังเธอจับกูนะ
เออ มันยังบ่เจ็บยังบ่ลืมอยู่เนาะ
น้องแท้ๆได้นี่เนาะ น้องแท้ๆเจ้าได้อาเบยนี่เนาะ
เออน้องแต่ลูกคนละคนลูกพอเดียวไม่เดียวแหละ
บ่
บ่ได้ผสมพันธุ์จากบ่อนอื่น
บูแล้วเนาะ
ไอ้เว้าหยอกเด้อ
ว่าไอ้หน่อยเขาคอนำไอ้อะไรเขาคอนำ3 เดือนนะไอ้อะไร
ไอ้เว้าหยอกเจ้าเด้อ หักแพงเลยไอ้จังหยอก
เด้อ 3 เดือนแล้วเอาออกเด้อ
เอ้ยอย่าให้อย่าให้อย่าให้
จะให้ยังบัดนี้เนาะ
ให้พี่สังบัดนี้ฮะ
พอแล้วน้ำตาเจ้านะ
ไม่เอา
เจ้าคิดฮอดไอ้เทิดบ่
กินฮอดไอ้เทิดบ่
คือเฮาไอ้เทิดบ่เดี๋ยวนี้นะเจ้ากินข้าวกันยังมื้อนี้อะไรถามเจ้ากินข้าวกับหยัง
จะเจ้ามาจน2 อาทิตย์เทื่อหนึ่ง
เอามาดูเจ้าไม่ได้อยากมื้ออะ
เรายังเมื่อนี่ก็ได้นี่ก็ได้เดือนครึ่งเลย
มาดุให้จมจากเมื่อ
มาดูแล้วเจ้า
ไอ้
มาดูแล้วเจ้าอยากเมื่อเฮิงๆบัดนี้2 เดือนอะไรจะสิมาเด้อ
โอ้ย
โอ้ยว่า
เขาขอนำ3 เดือนเนี่ยอะไรนะเขาสิออกเนี่ย
เจ้ายังออกแห้งเลย
ออกเมื่อแล้วเจ้าสิเฮ็ดได้กับไอ้เถิด
เจ้าสิไปกรุงเทพบ่
เลิกกัน
ฮึเว้าไปบัดนี้
คือสิเลิก
<laughs>
วาย
คือว่าเป็นตาโหดใช่ปะ
เด็ก
ถ้าเลิกกัน
แนวได้จะมาสิเลิกเป็นหยัง
เลิกกันทีว่าแบบในเพลงเหรอต่างคนต่างไปหาคนใหม่หมดแล้วเนาะ
เขาจะไปเป็นอะไรว่าเลยเขาออกไปมันยาสูบเขาก็สิไปสูบอีก
บ่สูบเลยเนาะเออ
เลิกหมดทุกอย่าง
เขาตั้งใจอะไรเลย
ตั้งใจได้เลย มันเฮ็ดให้ชีวิตเราตกต่ำเนาะสิ่งเหล่านั้นหั้นเนาะ
เอาออกนี่
ออกไปบัดนี้
ต้องทางให้มันคิดได้กว่านี้ก่อนจะสิออกกะบ่ฟ้าว
ออกไปบัดนี้ตั้งมกตั้งใจเด้อบัดนี้เด้อ
มีแต่ตั้งสติเอาแหละ
หัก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 ซบดีแดงเลยเนาะ
คัน
มาศพคือแดงคือเห็นงาม
เออเห็ด
คัน
แท้
งามแท้
คันเขาจะเอาให้เอากลับเอาผัวเก่าเขาอยู่บ้านอยู่เมืองชนนะเขาบ่เอานะ
สิเอาไผซะ
ฮะ
สิเอาไผซะ
บ่ต้องเอาผัวเลยชีวิตนี้บอกว่า
บ่เอาผัวบ่
นะฮะ
หรือว่ายัง
ว่าเลยกไอ้เถอะ
ไอ้พังไอ้เทิดเจ้าก็อยากให้เราเลิกเจ้าซุ่งเจ้าสูบบ่ให้เราเลิกเบิดบ่
ไอ้เถอะ คันเขาออกไปแล้วเขาจะเอาไอ้เถอะได้เขา
นะฮะ
อืม
ออกไปนี่ได้เจ้าสิเอาไอ้เทิดเข้ามา
เออ เอาสิเอาไอ้เถิดเข้ามา
ลาสิมาบ่แหละ
เรามา
ถ้าเจ้าอันนั้นเจ้าก็ออกไปเจ้าก็บอกว่าไอ้เทิดเอ้ยข้อยเข้าไปข้อยดีแนวนั้นแนวนี้เนาะ
อืม
เราก็เข้ามาคะแนนเจ้าอยากได้ข้อยแล้วเจ้าเข้าไปเจ้าสิเว้าแนวนี้บ่เออ
อย่าปากเว้ย
หึ
ว่าวันนี้เขาแรกๆเขาแกล้งเอาซื่อๆเนี่ยเขาแกล้งบาซื่อสุดท้ายเป็นอะไร
เป็นอะไร
เจ้าเก่งบ่
สุดท้ายเป็นอะไร
เจ้ากินข้าวอิ่มเลยเนาะมาหูเมื่ออยู่นี่บ่
บ่ได้อิ่มแต่ ข้าวนี่อันนี้จนหิวตายเลยข้าวนี่มือหนึ่งนี่จะ
เบิดแล้วมาม่าเจ้าเอ้ยซื้อมาให้รอบก่อนน่ะ
หมดเลย
อันนี้หามาม่าอันนี้หาของแม่ไก่ของเมียอาจารย์กุไลที่เพิ่นแต่งเพลงให้เจ้าเอ้าขอมกขอบใจเพิ่นดูเว้าดูเว้าให้เอื้อแหล่ได้ยินนี่เว้าดู
บ่ให้แหล่พังไง
แต่ละลายดา
เออพระเจ้าอวยพรเพิ่นเนาะให้อยู่ดีมีแฮงเนาะ เอาเว้าได้แม่แต่ปากเจ้าค่ะ เว้าดู
นั่นแหละครับ
อันให้เยี่ยมจักนาทีอันนี้
ประมาณ20บ่ ประมาณ20นาทีเนาะ ฮะ เออโดย
เออแหละ
หือ
ซื้อน้ำให้ได้
น้ำหยัง
น้ำเขียวนะ
น้ำหยัง น้ำเขียวขวดเท่าใดค่ะ
สองขวดเด้อ สองขวด40,000
ป้าโทษคือมาพิลึกแต่น้ำเขียวขวดเท่าใดค่ะ
เปิด9,000
เอาให้ในซองขวด
เช้าพัน
อันนั่งลงเกี่ยวสอบ
ออกไปแล้วเป็นคนดีได้ออกไปเด้อ
เออขนาด 2 เดือนนะ
ห้าม ห้ามไปเฮ็ดคือเก่าได้
เข้าตำรางเฮานั่นเดือนครึ่งเขาก็ยังออกเลย
เขาออกเลย
เขาออกเลย
เออตั้งใจ
อันเนี้ยไม่ได้เขาสั่งลุงเฮาน่ะ
เอ้าเราเป็นหยังจะบ่สั่ง
เป็นน้ำเขาหั่นแหละ
เราเป็นหยัง
เขาไม่ได้จักว่าวเนาะ
เอาเว้าโลดเราเป็นหยัง อะเงิน น้ำเปล่าขวดเท่าใดค่ะ
น้ำมะพร้าวน้ำมะพร้าวเอาน้ำมะพร้าวน้ำ
10,000บ่
เออ
ขวดเท่าไรน้ำมะพร้าวนะ
10,000
เออเอา10,000เอาให้พอดีกับเงินละพอ
เอา เอาให้เบิดเลยเนาะ
เออ
บ่ให้เรือเนาะ
ไม่ให้เรือ
บ่ให้อ้ายติดรถติดรางเมื่อบ่
ขอบใจได้แว่น
ไอ้แว่น
โอ้ไอ้แว่นว่าซั่น
เอากินกินมานี่ข้าวกิน
เบื่อเด้เอิ้นไอ้แว่นนี่เนาะ
บ่ทำไม่ได้ยากเอื้อย
อาๆๆ
เอา
อันนี้เท่าไหร่นี่
เบิ่งในหมู่ออกมาหมู่ละอยากเนาะเพิ่นบ่พอว่า
อันนี้จะ
อากินอะไรอยากเห็นเจ้ากินอะไรอุตส่าห์ซื้อให้อันนี้หาเงินแม่ไก่เด้อผากให้เจ้า 200,000
เออ 2 4 6
เงินแม่ไก่ฝากให้เจ้านี่ฮะ
2 แพ็ค แพ็คหนึ่ง
เออน้ำเคี้ยวให้
ผู้ใหญ่ใจดี
น้ำเคี้ยวให้เออแหละซื้อให้เจ้าน้ำเคี้ยวนะ
นั่นแหละเราฝากมาให้
ไอ้เถิดนั้นเราไปกนมันอยู่
เราไปกดมันเลย
เห็นน้ำอ้อยวะ
เออเราเก็บเงินเก็บคันเก็บคำ
กดมัน
กนมันนะนะ
มื้อละแสนเขาจ้าง
เก็บ เก็บมันยังคำ
เอาเก็บไว้ให้เจ้าแล้วไปแต่งเจ้า
เมื่อย หมดปัญญา
เบิ่งดูสิ อัน ให้ บัดน้องกลับแล้วถ่ายรูปเด้อ ให้เราถ่ายรูปน้อง
ได้บ่ถามเพิ่นก่อน
ถ่ายรูปซื่อๆดอกบ่ได้ถ่ายคลิปถ่ายหยังนะ
ถ่ายรูปแบบแต๊บบัดหนึ่งหั้นนะ
แม่นบ่ได้ให้เบิ่งนะ ถ่ายกับแม่กับนี่แหละกับน้องเราแหละ กับข่อยก็ได้ บ่ได้ถ่ายคลิปถ่ายหยังดอกให้เพิ่นเบิ่งว่าอัปเดต
เขาสิถ่ายแบบแป๊บบัดเดียวนี่นะ
งามแล้วเดี๋ยวนี้ใสแล้วหน้าตาเรานะกับน้องเพิ่นมาเยี่ยมถ่ายรูปซื่อๆนะ
แซ่บบ่
เด้ออ้ายเด้อ
แล้วสิเจ้าลงมายังนี่นะ
โดยขอบใจหลายๆ
ขอบใจขอบใจ
มาเยี่ยมเจ้าหั่นแหละ
มาเยี่ยมเจ้าได้ อันนั้นน้องไผ่เจ้าเด้อนะฮะ
มาเบิ่งว่ากะว่ายังสิคือเก่าอยู่บ่
น้องไผ่เจ้าแหละนะฮะ
งามบ่น้องไผ่เจ้าเออดีใจบ่ได้น้องไผ่
อืม
บ่อยากดีใจปานใด
บอก บอกบอกนะแม่บอกน้องหาเฮ็ดโตดีๆว่า
บอกน้องหน่อยไหม เฮ็ดตัวดีๆเด้อวันนี้นี่
อย่าเฮ็ด
ถ้าบ่อยากไปคือกัน
ถ้าบ่อยากไปคือเอื้อยวันนี้นี่
เออบ่ได้นะเฮ็ดดีบ่ดีไปจักแล้วน่ะ
เฮ็ดโตบ่ดีแล้วเจ้าได้มาอยู่นำเอื้อยว่าแน่ๆ
โทรศัพท์เฮาอยู่นำไผเอ่ยแหละ
อยู่นะไอ้เทิดเออแหละโทรหาเราอยู่
บะ
เจ้าก็ใช้จะใช้บ่ได้อยากเป็นดอก
ข่อยอ้ายแฮ่งโทรหาเลา อาทิตย์หนึ่ง2-3เทื่อพู้
บินก็บ่มีเวลาเข้ามาย้ายบินข้อยบ่มีเงินสิกินนะ
เจ้าหาใด
เอากาวบินให้เฮาแหน่ ยืมได้เงินน่ะ
รอบหน้าก่อนไอ้เทิดสิมาเยี่ยมนำรอบหน้าเด้อ
ไอ้เทิดเราหาเงินได้เดี๋ยวนี้ฮะ
เราหาเงิน
อาทิตย์หนึ่งนะมานะเทื่อหนึ่งอันนี้อาทิตย์2อาทิตย์เทื่อหนึ่งมาเฮาเลยหิวจะสิตายเลย
ดีบ่ปีหนึ่งจังมาเทื่อหนึ่ง
โอ้อันนี้ก็60 ห่อพุ่นเจ้าก็ปั้นหมู่คู่กินนำ
เฮาออก 3 เดือน ฮอด3เดือนแล้วเฮาสิออกนะเฮาน่ะ
เออเจ้าเศร้าก่อน
อย่าว่าเศร้ากันเด้อแล้วสั่งจะได้
อ่าสิมาสั่งกันเลยแล้วเจ้าตุ้ยงามเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
เฮาเองบ่ได้
ตุ้ยงามแล้วเดี๋ยวนี้
เฮาเองบ่ได้อยากได้อ้วนเฮาอ้วนแห้งอะไรอย่างนี้นะ
น้ำหนักเจ้ามันกว่าไอ้แหล่แล้วเดี๋ยวนี้
เออ
เจ้ากินข้าวแซ่บบ่
ส่งสาวอันเบอร์30นะ L 30น่ะใส่บ่ได้เลย
ข้าวพังอ้ายถามข้าวเอากินแซ่บบ่
ข้าวนั้นน้อยเดียวหนึง
นอนหลับกินแซ่บบ่เดี๋ยวนี้
เนี่ยนี่อันนี้นะเฮาบ่ได้อยากกินยาอีกเลย
อือๆๆๆ
เพิ่นให้กินยาบ่
เออเฮาบ่กินยากินยานั้นกินยาวิตามินให้กินยาให้กินข้าวแซ่บให้แห้งอ้วน
เออ แฮงแซ่บแล้วเนาะ
เออ
ແລ້ວເຮົາກໍຄັນກິນແລ້ວບັດນີ້
เราบ่ได้อยากแน่มื้อนี้ค่ะ
เอ้า จำนี้แหล้วเฮาก็สิเมื่อแล้วเนาะมันจะค่ำเนาะ
เอา20 นาทีเพิ่นให้
เออเพิ่นนั่นน่ะเนาะ
<laughs> ไอ้น้อยคือสิเมื่อไวแท้
เจ้า เออเจ้า
บ่อยากพบเฮิงแน่พบเฮิงจะน่ะน้ำตาไหลวะ
เจ้าแน มเห็นชื่อเอื้อยบ่ชื่อเอื้อยย่างเข้ามา
เห็นเขาว่าเด้นเข้ามาเลย
เออ
เขาคือจื้อ
เขาเจอรถเจ้า <laughs> เขาว่านั่นเด้นั่นเด้ญาติสบายมาเลย
เออ
เออเจ้าก็อยู่ในห้องอันนี้นี่แหละเนาะหลายคนอยู่นำกัน
เอ อย่างไปไอ้หน่อยบอกอะไรเขาบ่ได้อยากอยู่หึงนะเขายันเขาเป็นรอยเขาคนมักไปเนาะบัดนี้นะเขาค้างไปมันเดียวนั้นย่างไปย่างมากินข้าวอยู่หั่น
บ่ บ่เจ้าก็ย่างเลาะนี่แหละในห้องค่ะ
โอ้ยไปสิย่างเลาะนะ
อยู่นำกันจักคนในห้อง
10 ปลายคน
โอ้ยมันจนม่วนมันจนม่วน
มีแต่ผู้หญิงบ่อยู่นำกัน
มีแต่ผู้หญิงและผู้ชายอยู่บ่ได้แหละ
เอ อ เอาผู้ชายบ่ให้อยู่นำกันแน่เนาะ
ผิดระเบียบ
ผิดระเบียบ
ถิ่นลำหี
ผิดระเบียบ
จังได๋สิได้แต่งงานนึงค่าอันห้องเลยเนาะ
<laughs> อันนี้ห้องซ้ำห้องโรงเรียนเนอะอะไร10 ปลายคนจะเบิ่งดูแล้วสินะกินอยู่หั่นนั่งกันอยู่หั่นนอนกันอยู่หั่น
โอ้ยก็ม่วนเลย นั่นแหละอยากมาเด้เนาะอยากมาอยู่เด้เนาะเป็นนั่นแหละ
กินอยู่หั่นนอนอยู่หั่นอาบน้ำเด้ซะ
จะมาอยู่อ่ะ อาบน้ำก็อยู่หั่นขี้ก็อยู่หั่นเยี่ยวก็อยู่หั่น
ห่วย มันก็เห็นของกันแล้วว่าอาบน้ำ
ก็เห็นแล้วว้าว
อุ้ยบ่สู้ได้อ้ายนี่เนี่ยนะ
บ่สู้ได้
เออ
เห็นก็อย่าเป็นหยังเพิ่นจั่งเฮ็ดแบบนั้น
โอเค
เพราะว่าเพิ่นอยากให้เราออกไปแล้วเราบ่เฮ็ดคือเก่า
บ่เฮ็ดคือเก่าเด้อ
อันนี้นั่น3 เดือนแล้วเขาสิออกเขานะ อะไรเนี่ย อันนี้เขาอยู่ได้เดือนครึ่งเลย
เดือนครึ่งแล้วบ่
อีกยังเดือนครึ่ง
จะมาวันที่หยัง
เอาเขามาเดือน 12เดือน 3แล้วเขาก็ไป
เบิดแล้วบ่เวลา
ฮะ หมดเลย
เออโอเคโอเคอัน
เอามาซื้อซอยไหนไอ้
ให้อัน
ตัวเอาได้วันจันทร์หน้าเด้อ
โดย กลับก็เด้ออ้ายกลับเลยเด้อ
เออ มามื้อหน้าซื้อขนมเสือเรื่องให้กินเลยเด้อ
โดยออกมาจากศูนย์บำบัด ทางบ่น้อยสาวแหล่แล้วก็เบยแล้วก็เมียเรา บัน
เยี่ยมไปเยี่ยมสบายเนาะ
แม่น
แม่ไก่เมียของอาจารย์กุไลเพิ่นฝากเงินมานำซะแหละ เงิน200,000มามื้อนั้นแหละ เพิ่นประชุมเพิ่นบ่ให้เยี่ยมเนาะ
แม่นเพิ่นประชุม
มื้อนี้ก็เลยได้โอกาสเวลาแบบว่า
กับปีใหม่เด้ช่วงน่ะเขาพัก
เอาเงินแม่นเอาเงิน200,000นั่นไปซื้อมาหม่อมมาม่าเอาให้ลาวซื้อนมแหน่ ก็เบิดไปประมาณ250,000เนาะ
250,000
250,000 270,000ทั้งค่าเยี่ยม แบบว่า แบบได้โอกาสเลยนะพี่น้องแบบว่าพาอาเบยมาเยี่ยมเลยหั้นนะรวมทั้งเอาเงินตัวนั้นไปซื้อมาม่ามิมี่มาให้ สบายหั้นแหละเป็นอะไรน้องอาเบยเห็นเอื้อยแล้วเป็นอะไร
ไม่ได้เป็นอะไร
ดีใจบ่ที่เห็นเอื้อย
โดย
แบบ
แม่นถามความรู้สึกอาเบย
ดีใจและ ดีใจและที่เอื้อยเป็นคนดีแล้ว
แบบเห็นเอื้อยเปลี่ยนแปลงเนาะ
โดย
ດີໃຈກໍເລີຍວ່າ ໃຫ້ອາເບີຍເບິ່ງຫັ້ນນະ ຄົນທີ່ຢູ່ໃນຫັ້ນນະ ເຂົາເຈົ້າຖືກຂັງຢູ່ໃນຫັ້ນນະ ແບບມັນຮ້ອນນະ ເຫັນ ອັນບອກອາເບີຍ ຕ້ອງເຮັດໂຕດີໆເດີອາເບີຍ <laughs> ເຈົ້າຢ້ານໄດ້ມາຢູ່ໃນຫັ້ນເດີ ໃຊ່ກໍເລີຍພາເຈົ້າມາຢູ່ໄດ້.
ທຸກຍາກກໍໄດ້ຢູ່ຫັ້ນນະ.
ທຸກຍາກແທ້ອາເບີຍເອີຍ.
ນອນກະ 10 ຄົນແຍ່ກັນນອນ.
15 ຄົນບໍ່?
ເຂົ້າກໍກິນບໍ່ໄດ້ອີ່ມ ເຂົ້າກໍໄດ້ ຫ້ອງ ແຖມຫ້ອງນ້ຳອະ ກະ
ຫ້ອງນ້ຳກະ
ຈັກຊິວ່າ ບໍ່ເວົ້າ
ກະລະໝົດສຳຄັນ ມັນໝົດຄວາມເວົ້າແລ້ວ.
ຄ່ະ
ຄ່ະ ເວົ້າບໍ່ຖືກ
ເວົ້າບໍ່ຖືກເນາະ. ຄິດວ່າບໍ່ມີຜູ້ໃດຢາກເຂົ້າມາຢູ່ວ່າຊັ້ນຊະເນາະ ອາເບີຍເນາະ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ບໍ່
ອັນດັບແລກອັນເພິ່ນ ອັນດັບແລກອັນທີ່ເພິ່ນມາ ໄຫ້ກ່ອນເນາະ ອາເບີຍເນາະ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ໄຫ້ ບັດແລ່ນມາກອດອ້າຍນ້ອຍ ບັດນີ້
ແລ່ນມາກອດອ້າຍນ້ອຍ ບາດນີ້ນ້ຳຕານີ້ຕົກໃສ່ເສື້ອເພິກໆ ໂອ້ຍ ສະບາຍກໍໄດ້
ບອກໃຫ້ກອດອ້າຍແຫຼະ ກໍບໍ່ກອດ ກອດອ້າຍນ້ອຍ.
ແຕ່ວ່າລາວງາມເນາະ ເນາະ ອາເບີຍເນາະ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ໜ້າໃສເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໜຸ່ມລາວນີ້ ຕອນບ່າວນ້ອຍພາລາວມາບຳບັດນະ ໜຸ່ມລາວນີ້ຍັງບໍ່ໄດ້ມີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວນີ້ ດຽວນີ້ໜຸ່ມລາວໃຫຍ່ແລ້ວດຽວນີ້.
ສັງເກດໜຸ່ມ
ສັງເກດແຕ່ໜຸ່ມແມ່ນບໍ່? ອັນ
ມີໜຸ່ມມີຊີ້ນ
ລາວຖາມອາເບີຍເນາະ ຄຳແລກນະເບີຍ ອີ່ແມ່ໄປໃສບໍ່ເບີຍ ລາວຖາມໄດ້ເບີຍ.
ແມ່ນແຫຼະ ຄຳດຽວແຫຼະເພິ່ນຖາມ.
ເອີ ອີ່ແມ່ໄປໃສເນາະ ຈະວ່າເມືອທ່າແຂກບໍ?
ແມ່ນແຫຼະ.
ຖາມຫາແມ່ຢູ່ໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຖິງວ່າແມ່ຊິຮ້າຍຊິແນວໃດກໍຢ່າ ລູກກັບແມ່ຕັດກັນບໍ່ຂາດ.
ລາວກໍຍັງແພງ
ລາວກໍຍັງແພງແມ່ ຍັງຖາມຫາແມ່ໄດ໋. ເອີ
ດີແລ້ວ ລູກກັບແມ່ນີ້ຕັດກັນບໍ່ຂາດໄດ໋ເວີຍ. ຊິຜິດ
ນີ້ແຫຼະຍັງຄິດຫາ ລະຄິດຫາແມ່.
ຊິຊັງຈັ່ງໃດກໍຢ່າ
ກໍຍັງຄິດຫາ
ຄິດ ລາວຄິດໄດ້ແລ້ວ ຄິດຫາແມ່ແລ້ວ ຄິດໄດ້ແລ້ວ
ຍັງຄິດໄດ້ຢູ່.
ປາກຂ້ອຍ ປາກຂ້ອຍຄືຈະກິນເຄັມໆ ວ່ານ້ຳຕາສະບາຍບໍ່?
ນ້ຳຕາສະບາຍ. ເອົາ ຄລິບນີ້ກະຈົບເນາະ.
ຄລິບນີ້ກະມາເລົ່າສູ່ພີ່ສູ່ນ້ອງ FC ຟັງພີ່ນ້ອງເອີຍ ວ່າລາວດີຂຶ້ນຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ໜ້າຕາລາວນີ້ສວຍງາມດຽວນີ້.
ແຕ່ວ່າ 6 ເດືອນພຸ້ນແຫຼະ ສະບາຍຈະຊິໄດ້ອອກນະ.
6 ເດືອນ ຟັງເບິ່ງອີກ 6 ເດືອນອີກເນາະ.
ຈັ່ງ ແຕ່ວ່າເພິ່ນຂໍ 3 ເດືອນເພິ່ນວ່າ.
ແມ່ນ.
6 ເດືອນພຸ້ນແຫຼະເນາະ.
ເຮົາກໍບໍ່ສາມາດທີ່ຈະເລົ່າອອກໄດ້ດອກ ກໍຕ້ອງຖາມທາງຜູ້ໃຫຍ່ ທາງລຸງເພິ່ນອີກ.
ທາງຜູ້ໃຫຍ່ ທາງລຸງ.
ແມ່ນວ່າ
ທາງປ້າ ທາງລຸງ
ກັບລຸງເພິ່ນ
ທາງແມ່ລິນ
ທາງແມ່ລິນອີກ
ທາງພໍ່ນ້ອງແພດແຫຼະ.
ຕ້ອງຕິດຕາມຕອນຕໍ່ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບ່າວນ້ອຍກໍມີໂອກາດເວລາກໍຊິໄດ້ມາຢ້ຽມເພິ່ນອີກ
ເຫິງໆ ເຫິງໆ ພຸ້ນແຫຼະບັດນີ້ຫາ.
ເພາະວ່າຊິໃຫ້
ເພາະວ່າເປັນຫຍັງຈັ່ງມາມື້ນີ້ ຢາກພາອາເບີຍມາຢ້ຽມເອື້ອຍນຳຫັ້ນນະ.
ໂດຍ.
ເພາະວ່າວັນພຸດນີ້ອາເບີຍກໍກັບບ້ານແລ້ວ. ເອົ້າ
ເບີຍກໍຊິກັບໄດ້ບັດນີ້.
ຊັ້ນລະລາ.
ໂອເຄພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄລິບນີ້ກໍຊິສ່ຳນີ້ເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.